โอเคสวัสดีครับวันนี้ผม Lazy Gamer นะครับวันนี้ก็จะมา cast เกม DMC Devil May Cry Part ที่ 2 กันแล้วนะครับโอเคก็ไปกันเลย mission ที่ 2 นะ ไปกันเลย นี่ กดไปไม่ต้องดู เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ก็สำหรับคนที่ ไม่สงสัยว่า เฮ้ย ทำไมมันเล่นมันไม่สำรวจเลยวะ คือว่า ด่านนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะ อย่างที่เคยบอกไว้ เล่นไปหลาย mission แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบดูเหมือนว่าจะรู้ทางอะไรพวกเนี้ย อาจจะน่าเบื่อไปซะหน่อยนะครับ ก็ไม่หน่อยเยอะเลยแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร มาเล่นเลยแล้วกัน มาจะเปิดประเด็น เต้ไอ้สัส มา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  พร้อมลุยครับ พร้อมลุย พร้อมทุกเมื่อ ท่านี้แม่งแรงสุดแล้ว โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ไอตัวนี้ตอนแรกมันยังไม่มีขวาน มันก็เลยอาจจะสู้ยากไปนิด เอ้า กูยืนอื้อทำไมเนี่ย ยืนอื้อทำไม ทำไม ทำไม เอาไปกิน เอาไปกิน โอ้โห ตัวขาดครึ่งเบย แล้วก็ตรงนี้แหละ ก็จะเป็นฉากที่เราเดินไปเอาขวาน โอเค เดินไป โอเค แล้วหลังจากนี้มันก็จะให้เราลองใช้ขวานกับไอตัวนี้นี่เองที่มันมีโล่อะ เดี๋ยวจะใช้ให้ดู โอ้ย แรง แรง
Not so tough now.
ยังไม่ตายเหรอ แม่งก็จะมาอีก เพียบเลยสัส อันนี้ เยอะ แม่ง ขวานมันแรงนะ แต่ผมว่าแม่งช้าวะ ดูดีกว่าจะเบี่ยงแต่ละที มันต้องคอมโบ เนี่ย อย่างเงี้ย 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 โอเค ยิงยิงยิง ใช้ได้อยู่ โอเค แล้วก็ไปทางนั้นกัน ประตูห่างไกลเหลือเกิน ไม่ต้องกลัวให้ลงมาทางนี้ ก็ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วไม่ก็จะเจอศัตรูอีกนะครับ อุ้ย โลบ็อก โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ท่าในตำนาน โคตรโคตรตำนานอะจริงๆท่าเนี้ย แม่งมีตั้งแต่โอ้โหภาคแรกสุดยันภาคเนี้ย อันนี้ก็คือไอเด็กสองคนนี้ก็คือตัวเรา ในอดีต นั่นเอง
Did I hear that right?
แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่เรา ที่ชื่ออะไรวะ เวอร์จินมั้ง เฮ้ยฟันแม่ง กำฟันไม่ได้เฮียเป็นแค่ภาพ โอ้ ไอสัตว์ พวกมึงไงของมึงวะครับ อยากให้กูเจอตลอดเลยใช่ไหมฮะ ฮะ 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 มึง อะไรของคุณมึงทั้ง หนาครับ ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวรู้เลย อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไอ้ท่าเนี้ยมันเป็นท่าหลังจากที่ได้ประมาณ mission ที่ 13 หรือ 14 นี่แหละ มันจะได้ท่าเมื่อกี้ เป็นเหมือนตอนเวลาเราโกรธนั่นเอง นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไปดูกันก่อนเลย cutscene หรือ เปล่า วะ
That was me. I remember this.
เอาเฮียเด็กหาย แล้วก็เจอโล่มันของพระเอกนั่นแหละตอนเด็กเลย แล้วก็จะนึก คือเหมือนพระเอกมันความจำเสื่อมอะมั้ง ลืมอะไรทุกอย่างเลย ผมก็ไม่รู้นะ เดาเอา
What else were you planning on doing with your life? What else were you planning on doing with your life?
มันคือหุ่นอะไรวะเนี่ย
Where am I?
โอเค แล้วก็วิ่งไปตามทาง
Am I dreaming?
นี่ก็จะเป็น ให้ดูตอนที่ได้โซ่นะครับ เป็นไงล่ะ โอ้โห ไม่ เฟี้ยวง้อไปเบย แล้วก็กดตัว E แล้วก็คลิกขวาคือการใช้ โอ้เย่ โอ้เย่ โอเค ดึง ปึ๊บ หน้า เกมนี้ผมก็เล่นจนชินละ พอจะ ถ้าก่อน เกมนี้ถามว่าผมเล่น ที่จริงผมเล่นครบทุกซีรีส์มาแล้วนะ Devil May Cry เนี่ย ก็มีภาค 1 2 3 แต่มีภาค 4 ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะ แต่ไปหาโหลดเล่นดีกว่า ตอนนี้อยากเล่น DayZ ชิบหายเลยจริงๆ ไอ้สัตว์ กาก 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 เฮ้ย โอ้โห เละ เละ กระโดดไป เอ้า นี่กูกระโดดเลยใช่ไหมเนี่ย กำ สัตว์เลือดลดซะด้วยดิ ไอ้พระเอกนี่ที่จริงมันเป็นลูกครึ่งปีศาจใช่หรือเปล่าวะ ผมว่าน่าจะใช่นะ พี่มันนี่คือ ไงปีศาจ โอ้ โอเค 3 ที แล้วก็ปล่อยโซ่ไปเรื่อยๆ หันมามองซะด้วย
Dante, I don't think you understand what is at stake. Understand what is at stake.
เรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เดิม ปัจจุบันนั่นเอง แล้วก็จะได้นี่มา
Okay. So what else have you got?
นี่เห็นยัง โอเคแล้วก็ไปกัน เฮ้ย แล้วก็ใช้อันนี้ให้เยสยังมีประโยชน์นะครับ โคตรมีประโยชน์อะจริงๆแล้วยังไงต่อวะ แล้วถ้ามันมีกลมๆอย่างเงี้ยให้เรากดตัว E แล้วกดคลิกขวา ถ้ามันติดอะคือมันจะขึ้นนะเห็นป่ะมันจะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วกด ดึง เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ย ตกอีกกรรม ฮะ กูไม่ไหวแล้วนะ กูตกเยอะไปแล้วนะ มันเยอะไปแล้ว มันเยอะไปแล้ว สปาร์ด้านี่คือพ่อของเรา
What the hell happened here?
หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ไอคนเมื่อกี้น่าจะเป็นแม่มากกว่า
Come on, quickly!
โอ้ยกระตุก ทำไมกระตุกจังวะ อ้าว อัปเกรด เดี๋ยวนี้มึงอัปเกรดอะครับ อัปเกรดเหรอ แล้วกูไม่ต้องการดึงเลยนะเว้ย มันนี่เลย มีโล่เหรอ มีโล่อะครับ แล้วก็ให้เราตามไป
Come on.
โอเค
How did they find us?
I know that voice.
กูจะตกไหมเนี่ย แล้วก็ไอ้อย่างเงี้ยใช้ขวานนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวขอพอเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ไว้ต่อคราวหน้านะครับ กับเกม Devil May Cry เรา part ที่3นะครับ แต่ยังเป็น mission ที่2อยู่ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่เล่น mission นี้ไม่จบ โอเคไปละ bye